สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ดาวโจนส์หวยวิเคราะห์นะคะ ดาวโจนส์เป็นเลขวิเคราะห์ค่ะ ไม่ใช่เลขสูตรนะคะ วิเคราะห์ดาวโจนส์ทั้งธรรมดาทั้ง VIP นะคะ คืนวันที่ 26 นะคะ เช้าที่ 27 นะคะ ตามนี้เลยค่ะ นะ คืน 26 เช้าที่ 27 นะคะ ลงวันที่ 27 นะคะ ลงวันหวยออกนะคะ วันเลขออกนะคะ ดาวโจนส์ทั้งธรรมดาทั้ง VIP นะคะ 10 บนนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนค่ะ นะคะ 38042 นะคะ 10 บน นะคะ confirm โดย ตุ๊กแกนะคะ ตุ๊กแก confirm เขาบอกว่า ตุ๊กแกร้อง ฝนจะตกใช่ไหมคะ แต่ก็น่าตกอยู่นะร้อนมากเลยค่ะวันนี้ นะ น่าจะมาอยู่นะคะ น่าจะมา ฝนน่าจะมาอยู่นะคะ ขอให้มาเถอะค่ะร้อนมากวันนี้ ถ้าไม่มาพรุ่งนี้ก็ร้อนอีก เราจัดฟันให้เลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะเราฟัน 8 แล้วก็รอง 3 นะคะ ฟัน 8 นะคะรอง 3 นะคะ 8 3 8 0 8 4 8 2 ค่ะ 30 34 3 32 มาน้อยเราไม่เอานะคะ 32 มาน้อยมาก 04 แล้วก็ 02 นะคะ ตามนี้เลยนะคะเด่นๆนะคะ 3 ตัวถ้า 0 มาสายลาก 80 ลาก 30 ลากกันเผื่อมาคู่คือ 83 นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะ 3 ตัวถ้ามาเราว่ามันน่าจะมา 840 หรือไม่ก็ 830 นะคะ 820 ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะถ้า8กับ3ถ้า8ฟันตัวมานะคะ ถ้า8ฟัน3กับ8ไม่มามันจะมา0 4 2นะคะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ซื้อตัวไหนขอให้ได้ซื้อตัวไหนขอให้โดน ผิดถูกประการใดเราขออภัยนะคะพรุ่งนี้เจอกันเช้านะคะ นะเรามาลุ้นพร้อมๆกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ บ๊ายบาย